สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการเกร็ดความรู้การใช้ภาษาไทยกับสำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ วันนี้เราเข้ามาสู่ตอนที่ 9 ของเรานะคะ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการใช้เครื่องหมายวรรคตอนในการเขียนหนังสือของเรากันค่ะ เครื่องหมายวรรคตอนนะคะมีความสำคัญในการเขียนหนังสือนะคะเพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ในการที่จะสื่อความหมายบางสิ่งบางอย่างต่อผู้อ่านนะคะเครื่องหมายวรรคตอนในภาษาไทยเนี่ยอาจจะมีการใช้เหมือนและแตกต่างกับการใช้เครื่องหมายวรรคตอนในภาษาต่างประเทศนะคะเดี๋ยววันนี้เมียจะมาแนะนำให้รู้จักกับการใช้เครื่องหมายวรรคตอนที่สำคัญในภาษาไทยค่ะ เครื่องหมายวรรคตอนที่1นะคะคือเครื่องหมายจุดนะคะเราเรียกกันว่าเครื่องหมายมหัพภาคนะเราอาจจะเรียกง่ายๆว่าเครื่องหมายจุดนะคะเครื่องหมายจุดนะคะถ้าเป็นในภาษาอังกฤษที่เราคุ้นเคยกันก็จะใช้เพื่อบอกว่าจบประโยคนะเมื่อสิ้นสุดประโยคก็จะใส่เครื่องหมายจุดนะคะแต่ในภาษาไทยเนี่ยไม่ได้ใช้แบบนั้นนะคะเราอาจจะพบการใช้เครื่องหมายจุดนะคะเมื่อเขียนจบประโยคนะคะเหมือนกับภาษาอังกฤษแต่จะใช้ในหนังสือที่ค่อนข้างจะโบราณหน่อยนะขออนุญาตใช้คำว่าโบราณไปสักหน่อย เครื่องหมายจุดนะที่ใช้บ่งบอกว่าจบประโยคเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยจะมีนักเขียนหลายๆคนเนี่ยใช้นะคะเนื่องจากว่านักเขียนเหล่านั้นเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากการใช้ภาษาต่างประเทศนะคะแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราไม่ใช้แล้วนะคะเครื่องหมายจุดเนี่ยจะใช้ เพื่อบอก ความสำคัญอย่างเช่นบอกตัวเลขทศนิยมนะคะดังนั้นการใช้เครื่องหมายจุดในภาษาไทยเนี่ยเลือกใช้ให้ถูกต้องนะคะไม่ได้นำไปใช้ในส่วนที่เป็นการจบประโยคค่ะ การใช้เครื่องหมายจุดอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือการใช้เมื่อเรามีการใช้อักษรย่อค่ะอาจจะต้องศึกษากันสักเล็กน้อยว่าตัวอักษรย่อของคำแต่ละคำเนี่ยเราจะเขียนอย่างไรนะคะเครื่องหมายจุดก็มีประโยชน์ในการที่จะใช้ในการเขียนอักษรย่อเหล่านั้นด้วยค่ะ เครื่องหมายถัดไปนะคะคือเครื่องหมายจุลภาคหรือเครื่องหมายคอมมาในภาษาอังกฤษนะคะเครื่องหมายคอมมาเนี่ยถ้าเราใช้กันในภาษาอังกฤษเนี่ยเราใช้เพื่อแยกส่วนในแต่ละส่วนใช่ไหมคะอย่างเช่นถ้าเราใส่ตัวอย่างนะคะแล้วเราก็ยกตัวอย่างตัวอย่างที่1ใส่เครื่องหมายคอมมาใส่ตัวอย่างที่2แล้วใส่เครื่องหมายคอมมาเป็นการคั่นตัวอย่างในแต่ละส่วนแต่ในภาษาไทยเนี่ยเราไม่ใช้เครื่องหมายคอมมาในการคั่นส่วนแต่ละส่วนนะคะ ถ้าเราจะใช้การ ยกตัวอย่างแล้วแบ่งแยกแต่ละส่วนตัวอย่างแต่ละข้อให้แยกออกจากกันเนี่ยในภาษาไทยจะใช้การเว้นวรรคนะคะจะใช้การเว้นวรรคจะเป็นการแบ่งแยกส่วนแต่ละส่วนนะคะแล้วในภาษาไทยจะใช้คอมมาเมื่อใดนะคะภาษาไทยใช้คอมมาเมื่อเราต้องการจะบอก จะเขียนตัวเลขนะคะจำนวนหลายๆหลักนะคะเราก็จะเขียน เครื่องหมายคอมมาเมื่อมีตัวเลขตั้งแต่หลักพันขึ้นไปนะคะก็จะใส่เครื่องหมายคอมมาเมื่อมีตัวเลข3ตัวขึ้นไปค่ะ เครื่องหมายที่3นะคะคือเครื่องหมายวงเล็บหรือนักขันลิขิตนะชื่อภาษาบาลีสันสกฤตอาจจะฟังยากสักเล็กน้อยนะคะแต่เราเรียกกันทั่วไปว่าเครื่องหมายวงเล็บ เครื่องหมายวงเล็บจะมีความสำคัญอย่างไรใช้เมื่อใดนะคะเครื่องหมายวงเล็บเนี่ยเราจะใช้เมื่อเราต้องการจะขยายความข้อมูลอะไรบางอย่าง ที่เราได้พูดก่อนหน้านั้นไปแล้ว อย่างเช่น บอกที่มานะคะว่าคำนี้มีที่มามาจากหนังสือเล่มไหนมาจากคำประพันธ์หรือเปล่าหรือใครเป็นคนเขียนนะคะ การใช้วงเล็บในการเขียนหนังสือหรือที่เป็นงานวิจัยเนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะเครื่องตัวอักษรหรือข้อมูลภายในวงเล็บเนี่ยมักจะบอกที่มาของหนังสือนะคะแล้วก็อาจจะบอกถึงคำภาษาต่างประเทศ ซึ่งเป็นที่มาของคำศัพท์นั้นก็ได้ค่ะ เครื่องหมายที่4นะคะคือเครื่องหมายคำพูดหรือเครื่องหมายอัญประกาศค่ะ เครื่องหมายคำพูดนี้นะคะ ใช้ตามชื่อของมันเลยค่ะ คือใช้เมื่อประโยคนั้นเป็นคำพูด เราอาจจะพบบ่อยถ้าเราอ่านหนังสือประเภทนวนิยายหรือเรื่องสั้น หากเป็นคำพูดของตัวละครก็จะมีการใส่เครื่องหมายคำพูด หรือเครื่องหมายอัญประกาศ แต่ถ้าเป็นงานวิจัยหรืองานวิชาการเนี่ยหนังสือเราจะใส่เครื่องหมายคำพูดตอนไหนนะคะ มีอยู่2ส่วนสำคัญค่ะ ส่วนแรกเราจะใส่เครื่องหมายคำพูด เมื่อเราต้องการจะเน้นข้อความนั้นนะคะ ข้อความนั้นเป็นคำสำคัญ เป็น keyword ของงานวิจัย หรือเป็น keyword ของส่วนสำคัญส่วนนั้น เราจะใส่คำคำนั้นไว้ในเครื่องหมายคำพูดค่ะ และส่วนที่2นะคะเราจะใส่ ข้อความบางข้อความไว้ในเครื่องหมายคำพูด ถ้าเราได้คัดลอกข้อความนั้นมาจากหนังสือเล่มอื่น หรือเป็นข้อความที่ผู้อื่นได้กล่าวไว้แล้ว เราก็จะนำมาใส่ไว้ในเครื่องหมายคำพูด หลังจากที่เราใส่เครื่องหมายอัญประกาศปิดแล้วเนี่ยเราก็จะใส่วงเล็บไว้ด้านหลังเพื่อที่จะบอกที่มาว่า ข้อความในเครื่องหมายคำพูดนั้นเนี่ยมีที่มาจากหนังสือเล่มใด และใครเป็นคนเขียนค่ะเครื่องหมายถัดไปนะคะคือเครื่องหมายไม้ยมกนะคะเครื่องหมายไม้ยมกก็มีความหมายว่าเราจะต้องอ่านคำคำนั้นซ้ำหรืออ่านวลีวลีนั้นซ้ำอยู่ที่ว่าเราต้องการจะสื่อความให้ซ้ำณส่วนใดของประโยคนะคะการใช้เครื่องหมายไม้ยมกเนี่ยเรามีหลักเกณฑ์การใช้อยู่ในเรื่องของการจัดหน้านะคะก็คือว่าเราจะต้องเว้นวรรคนะคะเครื่องหมายไม้ยมกเนี่ยหน้า ข้างด้านหน้าเครื่องหมายไม้ยมก1ตัวอักษรนะคะแล้วก็ด้านหลัง1ตัวอักษรนะคะการใช้เครื่องหมายไม้ยมกเนี่ยให้ระมัดระวังอยู่นะคะคือว่าคำที่เราต้องการจะให้ซ้ำเนี่ยจะต้องเป็นคำที่มีความหมายเดิมหรือความหมายเดียวกันหรือมีหน้าที่เดียวกันหากเป็นคำที่เป็นคำเดียวกันแต่ต้องการสื่อความใหม่นะคะมีหน้าที่ในประโยคเป็นส่วนใหม่นะคะก็ควรจะเขียนคำนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ควรใช้เครื่องหมายไม้ยมกนะคะส่วนการจัดหน้าหรือการจัดพิมพ์เครื่องหมายไม้ยมกเนี่ยให้ระมัดระวังว่าถ้าหากเครื่องหมายไม้ยมกอยู่สุด หน้ากระดาษหรืออยู่สุดบรรทัดของเราเนี่ยเครื่องหมายไม้ยมกอาจจะตกลงมาอยู่อีกบรรทัดหนึ่งได้นะคะดังนั้นผู้เขียนหรือผู้จัดพิมพ์ รูปแบบของหนังสือเนี่ยอาจจะต้องตรวจสอบเครื่องหมายไม้ยมกให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องได้ค่ะ เครื่องหมายต่อไปค่ะคือเครื่องหมายไปยานน้อยนะคะเครื่องหมายไปยานน้อยเนี่ยจะใช้เขียนหลังคำที่เรารู้ความหมายกันอยู่แล้วว่าคำนั้นเนี่ยต้องเป็นคำว่าอะไรอย่างเช่นชื่อกรุงเทพมหานครเราก็จะเขียนว่ากรุงเทพและใส่เครื่องหมายไปยานน้อยซึ่งโดยทั่วไปเราก็จะรู้แล้วว่าหมายถึงกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเมืองหลวงของเรานะคะหรือคำว่าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะซึ่งเป็นคำราชศัพท์เราก็จะใช้คำว่าโปรดเกล้าแล้วก็ใส่เครื่องหมายไปยันน้อยนะคะเครื่องหมายไปยันน้อยสามารถใช้ได้อีกในกรณีที่เราต้องการพูดถึง คำวิสามัญนามหรือชื่อเฉพาะบางชื่อที่เป็นชื่อ ยาวๆนะคะหากเราพิมพ์ไปแล้วหนึ่งครั้งเป็นชื่อยาวๆแล้วเราต้องการกล่าวถึงชื่อนั้นซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเราสามารถใส่เครื่องหมายพยานน้อยลงไปด้านหลังได้ตัวอย่างเช่นนะคะมหามกุฏราชวิทยาลัยครั้งแรกเราอาจจะต้องพิมพ์เต็มคำว่ามหามกุฏราชวิทยาลัยและเมื่อเราพิมพ์คำนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะเราก็สามารถใช้คำว่ามหามกุฏแล้วใส่เครื่องหมายพยานน้อยแทนคำว่า วิทยาลัยได้นะคะ แต่ในการใช้เครื่องหมายพยานน้อยเพื่อบอกชื่อของชื่อเฉพาะนั้นซ้ำเป็นครั้งที่สองเนี่ยขอให้ระมัดระวังว่าชื่อที่ปรากฏในครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองเนี่ยไม่ควรจะอยู่ห่างกันมากนักนะคะควรจะอยู่ในหน้าเดียวกันนะคะเพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยรู้ได้ว่าคำนั้นเนี่ยย่อมาจากคำเต็มว่าอะไร หากชื่อของคำเฉพาะนั้นอยู่ใน คนละหน้ากันนะคะถ้าอยู่ในคนละหน้ากันจัดหน้าและอยู่คนละหน้ากันเราควรจะใส่ชื่อเต็มอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ผู้อ่านทราบว่าเราหมายถึงชื่อใดกันแน่ค่ะเครื่องหมายสุดท้ายที่จะพูดในวันนี้นะคะก็คือเครื่องหมายจุดไข่ปลานะคะจุดไข่ปลาต่างจากจุดเฉยๆก็คือว่าจุดไข่ปลาเนี่ยมักจะมาคู่กัน3จุดนะคะ จุดไข่ปลามาคู่กัน 3 จุดนะคะอาจจะไม่ใช้มากหรือน้อยกว่านั้นนะคะจะต้องเป็น 3 จุดจะใช้เมื่อไหร่นะคะจุดไข่ปลาจะมีความสำคัญเมื่อเราต้องการละข้อความบางข้อความนะคะเป็นข้อความที่ไม่สำคัญหรือไม่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยของเรานะคะอย่างเช่นถ้าเราอ่านหนังสือหรือ ใช้ข้อมูลที่เป็นตัวอย่างจากหนังสือเล่มอื่นๆแล้วต้องการคัดลอกมาใส่ไว้ในงานหนังสือของเรานะคะเรารู้สึกว่าข้อมูลส่วนต้นของ ส่วนต้นย่อหน้าของหนังสือเล่มนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเขียนเราสามารถใส่จุดเครื่องหมายไข่ปลาและจุดไข่ปลาหรือเครื่องหมายจุด3จุดเนี่ยแทนข้อความที่เราละไว้ได้และเราสามารถเริ่มต้นเนื้อหาในส่วนที่เราต้องการใช้อ้างอิงได้ จุดไข่ปลาสามารถใส่ได้ทั้งตอนต้นนะคะตอนกลางและตอนท้ายของข้อความที่เราคัดลอกออกมาอยู่ที่ว่าเราต้องการจะละข้อมูลส่วนไหนนะคะ การใช้จุดไข่ปลาเนี่ยจะทำให้ผู้อ่านเนี่ยทราบว่ายังคงมีข้อความบางตอนที่ผู้เขียนเนี่ยไม่ได้คัดลอกมานะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้อ่านที่จะใช้ในการสืบค้นข้อมูลต่อไปนะคะว่าอยากรู้ว่าข้อความเต็มๆของเนื้อหาส่วนนี้เขียนว่าอย่างไรก็จะไปสืบค้นข้อมูลได้ค่ะ วันนี้ก็ต้องจบการใช้เครื่องหมายในภาษาไทยไว้เพียงเท่านี้นะคะเราพบกันตอนต่อไปในตอนหน้าเราจะพูดถึงการเขียนอ้างอิงกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ